สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกันในหน่วยวันชาติ วันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
มารู้จักคุณครูของหนูๆกันเถอะ ชั้นอนุบาลปีที่สามทับหนึ่งครูออนวราจันทรา ชั้นอนุบาลปีที่สามทับสองครูพิมชนก ปิ่นวิเศษ ชั้นอนุบาลปีที่สามทับสามครูสุจิตราจันยา ชั้นอนุบาลปีที่สามทับสี่ครูดาวลอยอำนวยผล ชั้นอนุบาลปีที่สามทับห้าครูสิริพรไทยวงศ์ ชั้นอนุบาลปีที่สามทับหกครูกัญญามานมาพบบุญ ชั้นอนุบาลปีที่สามทับเจ็ดครูกันตะวีตันติมาลา
บ้านของฉันอยู่ด้วยกันมากหลายพ่อแม่ลุงป้าปู่ย่าตายายอีกทั้งน้าอาพี่และน้องมากมายทุกคนสุขสบายเราเป็นพี่น้องกัน
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เพลงที่จบไปเมื่อสักครู่นี้ เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะ ใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องผู้นำครอบครัวค่ะ แต่เอ๊ะ ผู้นำครอบครัวในบ้านของเด็กๆ คือใครกันนะ เด็กๆรู้จักไหมคะว่าผู้นำครอบครัวคือใครและมีหน้าที่อะไรบ้าง ถ้าใครยังไม่รู้ เดี๋ยวเรามาฟังคำคล้องจองผู้นำของเราไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ครอบครัวของฉัน นั้นมีพ่อแม่ อันเป็นผู้ก่อกำเนิดพวกฉัน พ่อแม่ฉันต้องทำงานทุกวัน เพื่อเลี้ยงพวกฉัน นั้นให้มีกิน พ่อจ๋าแม่จ๋า หนูรักจริงใจ เพราะพ่อแม่ไซ เป็นผู้นำเราเอ่ย ผู้นำครอบครัวนะคะ ก็คือผู้ที่หาเลี้ยงคนในครอบครัว และปกป้องดูแลบุคคลในครอบครัวให้มีความสุขค่ะ การเป็นหัวหน้าครอบครัวนะคะ จะต้องมีความเป็นผู้นำมั่นคง ดูแลและเลี้ยงดูสมาชิกในครอบครัวได้ ซึ่งจะเป็นบทบาทหน้าที่ของหัวหน้าครอบครัวที่ดี เป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้สมาชิกในครอบครัว ยึดถือเป็นแบบอย่างและอยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุขค่ะ ต่อไปเราไปดูใบงานกันนะคะ